ครับก่อนอื่นสวัสดีเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับ FC ของอาจารย์เต้ยนะครับนักวิ่งอนุบาลนะครับวันนี้ ได้ลอง ซื้อ นะครับรองเท้านะครับคู่ใหม่นะครับเป็น รุ่นแบรนด์จีนนะครับที่เขาบอกว่า เขาเรียกอะไรอ่ะมีความ คุ้มค่านะครับในเรื่องของเงินที่เราเสียไปนะครับ กล่องนะครับก็ ชำรุดเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย นะครับอันนี้สั่งมาจากแพลตฟอร์มของ Shopee นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะกันเลยเนาะ ครับรอบนี้ เป็น แบรนด์ของจีนนะครับเป็นแบรนด์จีนนะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นตัว Pro 4 Adios Pro 4 ของแบรนด์ Adidas นะครับ ลองดูกัน ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ครับรุ่นนี้สายโหด ผมสั่งมาเป็นไซส์ 27.5 บางคนก็บอกเผื่อไซส์บางคนก็บอกว่า ไม่ต้องเผื่อนะครับ เหมือนเดิมสีประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เป็นไซส์ 27.5 นะครับเห็นไหม ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันกล้องมันไม่โฟกัส โอเคโฟกัสนะครับเป็น 27.5 43 43โอเคมาแล้ว กลิ่น เหม็น <laughs> โอเคมา กล้องมันโฟกัสอ่ะ เดี๋ยวนะโทษทีโอเค รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่น คาร์บอน อะไรนะ 3.0 turbo นะครับ มีแผ่นคาร์บอนตรงนี้ ก็แก๊กก็แก๊กเนาะ สวย สวย สวยแล้วก็เบา สวยแล้วก็เบานะครับไม่ต้องรีวิวเยอะนะครับก็ เป็นการแกะลองสินค้าไปในตัวนะครับเผื่อเวลามัน มีปัญหาหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ค่อย มาเคลมได้เนาะประมาณนี้ มีข้างขวาแล้วก็ ข้างซ้าย นะครับในกล่องก็มีใบเสร็จ แถมมาให้นะครับ ยอดก็ 4,700 แต่ว่า ใช้แพลตฟอร์มในการลดราคาก็เหลือแค่ 3,700 บาท 3,700 นี่อีกข้างหนึ่ง โฟกัสไหม กล้องผมก็ไม่ค่อยดีนะครับโอเคสวย ก็เห็นเดอบอกว่ามันเป็นรองเท้าที่คุ้มค่านะครับ มันก็เหมือน Apex Beat นะมั้ง feel เหมือน Apex Beat นะครับ แต่ว่า Apex Beat ผมก็เคยใช้มาแล้วแหละ แต่ตัวนี้ผมยังไม่เคยลอง แต่ว่ารู้สึกว่า เพื่อนๆนักวิ่งนะครับ จะแนะนำกันเหลือเกินนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ bmai ตัวคาร์บอน 3.0 ตัวนี้นะครับ มันก็เป็นรุ่นเทอร์โบ 3.0 เทอร์โบนะครับ พื้นก็เขาก็บอกว่ามีความแข็งแรงมีความคงทนดีนะครับ ตัวนี้ไม่ได้รับการสนับสนุนนะครับ เมียสนับสนุนให้ครับ นะครับ ภรรเมียนะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับเนาะ เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวมาลองใส่กันดูนะครับ ลองใส่กันดูนะครับว่า ไซส์เป็นยังไงนะครับ ก็โดยรวมๆก็ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็ลองดูนะครับเนาะ โอเค ไม่ค่อยโฟกัส โอเค โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองใส่ กันดูนะครับ ครับ ก็หลังจากที่ ทดลองใส่แล้วนะครับ เนาะ พื้นที่เหลือนะครับ ในกรณีใส่เราใส่ผมสั่งมาตรงไซส์เพราะว่าตอนแรกเพื่อนเนี่ยบอกว่า ให้สั่งไซส์เดียวกับ Pro 3เนาะก็คือเป็น 27.5 นะครับนะก็จะอยู่ด้านใน พอใส่แล้วปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ครับ อันนี้เราผมใส่ตัวกันโคลงที่เขาแถมมาให้นะครับ เห็นไหม เห็นไหมเห็นตัวกันโคลงไหมเดี๋ยวแสงอาจจะสว่างไป ก็คือใส่จากตัวกันโคลงนี่เห็นตัวกันโคลงไหมสีขาวนะนี่นะสีขาว ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะพอดี แต่พอผมได้ลองสวมใส่แล้ว มันจะเหลือประมาณนี้ นิ้วโป้นี่เลยแหละ นี่นะครับ ถ้าคนที่ ชอบแบบกระชับ ไม่เผื่อนะครับ ก็คือควรจะลดไซส์ 0.5 ควรจะลดนะครับ เพราะว่าปกติผมใส่เนี่ย ขอเทียบกับ Adidas ตัวนี้จะเป็น Adizero SL2 นะครับ ตัวนี้ผมจะใส่ 27.5 จะพอดี พอดีเป๊ะเลยนะครับ แต่กลับกันพอมาเป็นตัวนี้ปุ๊บ มันทำให้ ตัว bmai นะครับ ผมอาจจะต้องลดไซส์ 0.5 นะครับ 0.5 เพราะมันเหลือเยอะมากเลย มันเหลือเยอะเกินไปนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าจะเปลี่ยนได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองทักไป ถามเขาอีกรอบนึงที่ร้านที่เขาขายแพลตฟอร์มดูว่า มันยังไงแบบไหนนะครับเนาะส่วน เรื่องน้ำหนักอะไรเนี่ย เบา เบามากเลยแหละนะครับ เนาะก็วันนี้ก็เลยมา รีวิวนะครับ ส่วนไอ้เรื่องผ้าข้างในเป็นอย่างไรหรือว่า อะไรยังไงแบบไหนเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ผมบอกเลยว่า สำหรับคนที่เท้าปกตินะครับ เช่นผมเนี่ย ผมลดไซส์แน่นอน ต้องลดไซส์ 0.5 นะครับ กรณีเขาเป็น 27.5 cm ใช่ไหม ก็ต้องเป็น 27 นะครับ เราจะไปอิงตามเผื่อของ Pro 3 ไม่ได้นะ ผมใส่ Adios Pro 3 27.5 แล้วก็ Pro 4 Pro 4 อันนั้นคือบวก 0.5 นะครับ ก็ประมาณนึงประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องทักไปถามทางแอดมินเขาว่าขอเปลี่ยนได้ไหม เพราะว่า ใส่แล้วมันถ้าสวมแล้วมันมีพื้นที่เหลือประมาณสัก นิ้วกลางอย่างเงี้ยเออเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณนี้น่าจะพอดี น่าจะพอดีประมาณนี้ แต่นี่มันเหลือเนี่ยมันเหลือประมาณนี้เลยนะเนี่ยมันเหลือเยอะไปอ่ะนี่นะครับประมาณนี้เลยนี่ เนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยโอเค คือผมเป็นคนชอบใส่รองเท้าที่กระชับนะครับ ไม่ค่อยเผื่อ นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นวิทยาทานนะครับสำหรับยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่ารองเท้าคู่นี้นะครับ ไม่ได้สนับสนุนนะก็คือผมซื้อมาลองเองนะครับเนาะคลิปหน้าก็จะเป็นตัว Pro 4 แล้วก็จะเป็นตัว New Balance Rebellion V4 อะไรสักอย่างที่ผมสั่งมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาแกะอีกรอบ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย
ครับผมนี่ผมใส่ให้ดูนะครับ ต้องขอประทานอภัยนะครับ ดูมันเหลือ คือมันเหลือเยอะไปนะครับเนาะตอนนี้ผมก็ได้ทำเรื่องนะครับ ส่งสินค้ากลับไปคืนที่ช็อปนะครับช็อปก็ กำลังจะส่งสินค้านะครับ กลับมาให้ผมเป็น 27 เซนนะครับ จาก 27.5 เป็น 27 เซนนะครับเนาะส่วนเรื่องการใช้งานเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงครับว่าจะมีความคงทนแค่ไหนนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดรับชมนะครับ สวัสดีครับ